ดีค่ะพบกับ Thai Aussie Channel อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะไปทำงานไปช่วยแม่ที่ร้านนะคะ พอดีแม่ทำงานที่ร้านเนาะที่ร้านนวด แม่เป็นเจ้าของที่ร้านนวด ก็เลยจะ แต่ง หน้านะคะจะบอกไปแต่งหน้าแบบ เบาๆเบาๆที่นี่นะจ๊ะไม่รู้เบาๆที่อื่นเป็นยังไงแต่เบาๆที่นี่จ้ะเนี่ย เริ่มแรกก็ นี่นะคะใช้ครีมโอเลธรรมดานี่แหละค่ะ โอเล เพราะว่าใช้อย่างอื่นไม่ได้หน้าเป็นสิวขนาดแค่นี้ก็ยังเป็นสิวอยู่ แล้วก็ ใช้รองพื้น Maybelline นะคะนิวยอร์กนะจ๊ะ ใช้หลายขวดหลายกระปุกแล้ว พอเริ่มรองพื้นแล้วก็ปกปิดริ้วรอยเนาะ ปกปิดริ้วรอยก็จะได้ประมาณนี้ หน้ากับคอให้มันเท่ากันนะคะ หน้ากับคอให้มันฉ่ำเท่ากัน แล้วก็เราก็จะ นี่ค่ะ ลงเปลือกตาก่อนเนาะ สำหรับคนที่แบบว่าอยากได้เบาๆแต่ยังไม่ได้ ลงแป้งนะคะนี่หน้ายังไม่ได้ลงแป้ง จ้ะ ก็ ดูเลยว่า ใช้บ่อยมากใช้บ่อยมากก็ลงด้วยสีขาวก่อนนะจ๊ะ ลงด้วยสีขาว สีขาวไล่ขึ้น ผ่านศึกมาเยอะมาก พอใช้ทุกวันแล้วก็แต่งทุกวันนะคะ แล้วก็ลงด้วย สีส้มอีกนะจ๊ะ นี่ อันนี้เป็นแบบ กึ่งสายฝอนะคะ เลอะ มีเลอะด้วย นี่จ้ะ ส้มเน็ตๆชัดๆหน่อย แล้วก็ลง นี้จะใช้ตัวนี้นะ แล้วแต่ไม่มีผิดมีถูกนะคะ นี่ ลงด้วยสีน้ำตาล สีน้ำตาล นะจ๊ะ แล้วก็สีขาวมุกเนาะ ให้มันดูแบบ มีแสง ในตาขึ้นมาก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เป็นคนชอบโทนนี้นะคะ ก็เลยแต่งโทนนี้ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนขาวมาก ไม่ได้เป็นคนขาวมาก ก็เลยแต่งโทนนี้เนาะ แบบนี้ก็มีนะจ๊ะ แต่อันนี้ ก็จะใช้สองสีนี้ ที่นี่ไม่ค่อยมีนะคะ สีส้มสีแดงอะไรแบบฉ่ำๆเหมือนเมืองไทย อันนี้จะมาไว้ปัดแก้มนะคะ เพื่อให้อยู่ทน เขาเรียกตัวนี้ไม่ใช่ที่ปัดแก้มนะ แต่ว่าเกลี่ยให้มันเหมือนแบบ ดู เหมือนปัดแก้ม แต่ว่าเราก็ต้องลงแป้งอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ เพื่อให้มันได้เป็นทูโทนแบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ลงแป้งนะจ๊ะ ยังไม่ได้ลงแป้ง ใช้แป้งตลับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ก็ใช้แป้งนี้จ้ะ เบบี้ไมเด็กน้อย เบาๆ ลงเบาๆ นี่ใช้นี่นะคะ ปัด ปัดปิด นะคะ ปิดแก้ม และอย่าลืมปัดคอนะคะ เพื่อให้มันเป็นสีเดียวกันใต้คาง แล้วก็หูด้วย ก็จะได้ประมาณนี้ นี่จ้ะ ฉ่ำๆนะคะ แล้วก็เรามาเขียนคิ้ว กันนะจ๊ะ ของ บาวดิสวิลนะคะ ของ Liz Make Linda เนี่ยค่ะ อ่านอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษ ตัวนี้จะเข้มกว่าก็จะใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็แปรงปัดของมัน นี่จ้ะ เป็นคนชอบให้มันมีฐานเนาะ นี่ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ปัด ปัดให้มันดูธรรมชาติที่สุดเนาะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ไม่มากไม่มายนะคะ แล้วก็ปัดขนตานะจ๊ะ ให้ดูฉ่ำๆหน่อย นี่ค่ะ ข้างปัด แล้วข้างไม่ปัดนะคะ เดี๋ยวเรามาปัดอีกข้างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวปัดอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาใส่ปัดข้างล่างด้วยเนาะ เพื่อความปัง ก็จะได้ประมาณนี้นะ เนี่ยค่ะ นี่จะเป็นทาลิปจิ๋วนะจ๊ะ เพราะว่าซื้อมาจากที่ไทย แต่จะหมดแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แต่งเบาๆ ชิวๆ เดี๋ยวเรา เพิ่มตาให้ดูคมชัดอีกนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าไปทำงานก็มีเข้มบ้างแต่แบบ ทำชิวๆหน่อย เล็กๆแบบนี้นะคะ นี่จ้ะ เบาๆ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย